โอเคนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็มีอิชิตันอยู่สองลังนะครับ คือวันเนี้ยคอนเทนต์ของผมก็คือจะมาล่าตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครอันเนี้ย นี่นะครับท่านผู้ชมอ่ากิจกรรมนะครับเป็นอิชิตัน X Free Fire นะครับสุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือที่ร้อนแรงที่สุดนะครับอิชิตันรหัสล่าคาเพลล่าลุ้นมอเตอร์ไซค์นะครับคุณดูนะก็ แจกหนักไว้ยังเพียงสองตอนนะครับทุกสองรหัสลุ้นรับฟรีคาเบล่าฮีโร่สุด rare ใน Free Fire นะครับก็คือมันจะเหมือนไฮยาเตะเลยนะครับผมจะเด้งคลิปให้ดูนะครับตอนที่ผมไปทำกับพี่ผมที่เป็นไฮยาเตะนะครับคือตอนนั้นผมไม่รู้ว่ากี่อันนะครับคุณดูนะอ่าก็อย่าลืมนะครับคุณดูทุกรหัสที่เติมลุ้นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับเป็น Yamaha N Max นะครับอิชิตัน X Free Fire อ่าอะไร Limited Edition อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะครับมูลค่ากว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะครับแจกสัปดาห์ละสามคันนะครับรวมสามสิบคันมูลค่ามากกว่าสองล้านเลยนะครับคุณดูนะสำหรับใครที่อยากล่าก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตแกะอิชิตันมาสุ่มก่อนนะครับคือฮีโร่เนี่ยเขาแจกประมาณ ห้าหมื่น ตัวเลยมั้งคุณดูผมว่านะก็นี่นะครับลิงก์ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมให้มันโฟกัสก่อนนี่ส่งรหัสใต้ฝามาทางนี้นะครับและรายละเอียดแกมได้ที่นี่เลยนะครับคุณดูนะโอเคก็นะครับคุณดูสำหรับคนที่อยากซื้อหรือว่าอยากจะไปหาว่ามันมีที่ไหนคือมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับคือผมว่ามันเข้ากับโควิดเพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันต้องกักตัวไงคนดูก็ อย่าลืมไปซื้อได้นะครับก็มีตามเซเว่นแมคโครโลตัสมัดฟักกิ้งมัสมัดฟักกิ้งบิสนะครับคนดูก็จะประมาณนี้นะครับร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็อาจจะมีนะครับคนดูก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับสำหรับคนอิชิตัน มามาไฟกันดีกว่า นี่นะครับผมขออนุญาตแกะอิชิตันลังแรกนะครับคนดูนะ นี่ทำมาเพื่อแกะยากผมไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่นะครับพี่น้องอิชิตันหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งลังเนี่ยหนึ่งอันพอนะครับหนึ่งอันเนี่ยมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเทเลยนะครับคุณดูนะ โอ้ยอ้าวว้าวแม่งสุดท้ายแล้วมาผมขออนุญาตตั้งอิชิตันแบบอย่างนี้ก่อนนะครับคุณดูนะตั้งแบบมั่วๆเลยแล้วกันว่าถ่ายรูปถ่ายรูปมามันจะได้ดูสวยงามนะครับพระรามแก้วอะไรประมาณนี้นะครับคุณดูนะโอ้ย มันตั้งยากตั้งเย็นจังวะ เออมามามาเออเดี๋ยวผมจะนอนคู่อิชิตันอุ้ยแม่งเอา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  แป๊บนึงครับคุณดูนะผมขออนุญาตจัดจัดเรียงพ่อนะพอ นี่จัดเรียงอิชิตันหน่อยจัดเรียงอิชิตันหน่อยเยอะๆว่ะเฮ้ยมันไหลวะดูมันไหลหมดหมดหมด เอาเป็นว่าไม่ต้องจัดเลยนะครับผมขออนุญาตตีอันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับคุณดูนะ มา มาเทเลยเราคือเราแบบไม่จำเป็นต้องใช้ความประนีประนอมนะครับมา ว้าวนี่ครับประมาณนี้นะครับได้อิชิตันสองลังของผมนะครับคุณดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะได้ประมาณกี่ขวดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งดีๆก่อนแล้วกัน แม่เอามาไกลๆมาไกลๆ
ไปเรียนส่งเถอะตั้งตรง
นี่นะครับประมาณนี้นะครับข้างหน้าของอิชิตันของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแยกฝาเดี๋ยวผมไปเอาถาดไปเอาอะไรก่อน นี่นะครับคุณผู้ชมผมจะทำการแกะฝาอิชิตันใส่อันนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าแม่งจะหกหรือเปล่าแต่ว่าผมชิวอยู่แล้วคือเอาตัวผมคนเรียบร้อยไงก็คือทำอะไรไม่ค่อยหกหรอกบอกเลย ทำอะไรไม่ค่อยมีแตกมีหักอะจริงๆอะ อ่ะฝาที่สองครับนับคนดูช่วยผมนับด้วยนะ สาม โอเคนี่นะครับคนดูถ่ายไอชิตันให้ดูหน่อย เลื่อนลงอีกก้มลงอีก
จะรู้ได้ไงมองไม่
ข้ามไปสิโอ้ยก้มลงก้มลงเลยเนี่ยครับอิชิตันได้ประมาณนี้แม่ผมบอกว่ามันลังละยี่สิบสี่นะครับก็จะทั้งหมดก็จะประมาณสี่สิบแปดนะคุณดูจะเห็นไม่เยอะนะครับคุณดูจะเห็นไม่เยอะนะทางด้านของอิชิตันขอก่อนหน่อยดิผมจะกินได้ทั้งเดือนเลยเนี่ยโอ้ยไมโควิด โอเคประมาณนี้นะครับฝาก็ได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูตอนผมอ่าทำการใส่โค้ดเลยดีกว่าคนดู กูจะพูดกี่รอบวะเนี่ยอ่ะเอาง่ายคือไปเจอกันตอนใส่ครบเลย ก็นะครับคนดูสำหรับคนที่อ่าอยากซื้อหรือว่าอยากจะไปหาว่ามันมีที่ไหนคือมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับคือผมว่ามันเข้ากับโควิดเพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันต้องกักตัวไงคนดูก็ อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับก็มีตามเซเว่นแมคโครโลตัสมัดฟักกิ้งมัสมัดฟักกิ้งบิสนะครับคนดูก็จะประมาณนี้นะครับร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็อาจจะมีนะครับคนดูก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับสำหรับคนอิชิตันโอเคครับคนดูตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ผมก็มีนี่นะครับที่ผมแกะไว้คือฝาอิชิตันประมาณสี่สิบแปดอันนะครับคนดูเดี๋ยวผมว่าผมว่าผมสุ่มได้คนดูเชื่อปะคนดูเชื่อผมปะว่าผมสุ่มได้ เชื่อผมไหมเดี๋ยวผมหาให้ผมหาให้เดี๋ยวผมไอ้นั่นก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันสุ่มตรงไหนนะครับคนดูนะนี่นะครับตัวละครใหม่แจกหนักใหม่ไม่ยังคือผมอยากได้รถอะเตรียมเป็นเจ้าของตัวละครใหม่ไอดอลพีซบีซแผ่นดินไหวอะไรไม่รู้นะครับคุณดูนะยี่ตันคาเวล่าเรื่องนมาใส่โอ้เราอย่าพูดอะไรเยอะเราอะเข้าไปเลยอ่านไม่ออกประเด็นนะที่ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> อ่านพี่อ่านไม่ออกไงคือพี่ก็อยากพูดเยอะอยู่หรอกแต่พี่อ่านไม่ออกครับคุณดูอ๋อตอนนี้อ่ายอมรับในเงื่อนไขไปเลยครับคุณดูกดยอมรับในเงื่อนไขไปเลย มา โหผมว่าผมกินอิ่มอ่ะกินได้เป็นเดือนอ่ะจริงๆอ่ะอ่าเขากรอกชื่อผมเลยนะครับชื่อต้องใส่ชื่อตามจริงนะครับผมก็จะกรอกชื่อจริงของผมนะครับก็คือหล่อๆในชื่อรัชนนท์นะครับ นนท์ นามสกุล สามสุ วรรณเอ้าเฮ้ย นนท์สามสุวรรณ เอา เอาดูดิมันลบสองตัว เอา ไปเลยนะครับ เพื่อผมอยากได้รางวัลวะโหก็อะไรเนี่ยแรกรหัสยืนยันใต้ฝา ทุกหนึ่งรอบฮะ อะไรจะอยากแจมยังสองต่อ ต่อที่หนึ่ง รหัสรับไอเทมอ๋ออิชิตัน X Free Fire Box ทุกครั้งที่เติมรับมอเตอร์ไซค์ Yamaha X Max ก็คือมูลค่า กว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแจกสัปดาห์ละสามคันนะครับสามสิบคันเนี่ยมูลค่าสองล้านหกโคตรเยอะอ่ะเกินไปหรือเปล่าวะ โอเคผมขออนุญาตทำการอันนี้ประวัติยังไม่มีเลยนะครับคนดูประวัติยังไม่มีกดแลกรางวัลเงื่อนไขก็ ประมาณนี้ครับอิชิตันบ็อกอืม กดหาครับกดยืนยันได้ของรางวัลกดลิงก์เข้าเกมคลิกไปที่จดหมายก็ประมาณนี้รายชื่อผู้โชคดีตอนนี้มีใครบ้างวะ อ๋อเดี๋ยวเขารอจะเขาจะประกาศเอ่อวันไหนอะ อืมสิบรอบรอบที่หนึ่ง อ่ะประมาณเนี้ยวันที่ยี่สิบสองรอบที่หนึ่งอะไรเนี่ยคนดูดูดูแล้วกันอืม ก็ประมาณเนี้ยผมไม่ค่อยหวังมอไซค์ว่ะผมหวังเฮ้ยผมก็หวังแหละผมก็อยากได้แหละมอไซค์ผมขออนุญาตใส่โค้ดก่อนละกัน โค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่ใช้แล้วนะคนดูสำหรับคนที่หิวหรือว่าคนที่อ่ำคนที่อยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแจกหนึ่งฝาละกันเอ้ยสองฝาละกันเพราะว่ามันจะได้หนึ่งโค้ดใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์ก่อนถ้าอยากให้ผมแจกกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์คลิปนี้นะครับแค่นั้นจบผมจะแจกหนึ่งสองฝานะครับได้หนึ่งกล่องนะครับ มาขออนุญาตทำการยืนยันโค้ด motherfucking code with ก่อนเลยนะครับคุณดูนะ นี่ครับเวลาใส่ขอให้ใส่สองอันนะครับคุณดูเดี๋ยวก็ผมก็กดใส่สองอันไปเลย นี่นะครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งอันนะมาดูนะโอ้ยมาแล้วจ้าหนึ่งอันอันนี้คือสองฝานะครับจะได้หนึ่งกล่องโอเคผมขออนุญาตทำคลิปให้เร็วๆเพราะว่าความเร่งรีบของทุกคนไงเออ ขอคลิปเลย เออทำงานอยู่จังหวะ
พี่เป็นคนที่บอกเจ็ดร้อยยี่สิบ
บอกบอกก่อนว่าอ่า จี ที วี หมื่นหมื่นเจ็ดบอกว่าบอกว่า จี ที วี หมื่นเจ็ดพัน พร้อมยกไอดีไหม โอเคครับคนดูตอนนี้เหลือสองฝาสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมใส่มาครึ่งชั่วโมงนะคนดูเหลือสองฝาสุดท้ายแล้วเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ปวดหลังหมดแล้วคนดู คือสองฝาที่ผมจะแจกจะเป็นสองฝานี้นะครับคนดูสองฝานี้คือที่ผมจะแจกนะ ฝาสุดท้าย สี่ แปด ศูนย์หกสี่ ตรง เสร็จ เสร็จสักทีนะครับคุณดูเออ เอาทิ้งก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเกมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณดูว่ามันจะได้กี่กล่องนะครับแต่ตอนนี้อืมขอแจกคนดูก่อนละกันนี่นะครับอันนี้เป็นฝาแรกนะคุณดูฝาแรก เห็นปะ เห็นปะ อ่าเห็นเปล่า เออว่ามึงน่าจะไม่ได้เห็นหรอก ก็ทำยังไงวะแบบเนี้ย โอ้ผมเขียนให้ดีกว่าคนดูอ่ะฟังผมนะสองฟังผมดีกว่า สองหกห้าหนึ่งห้าเก้าแปดหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ฝาที่สองเป็นศูนย์สามสี่ห้าหกสามสี่สามสองเจ็ดนะครับคนดูนะก็เรียบร้อยครับก็ประมาณตอนนี้ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะไปปิดฝาอยู่นะโอ้เกินไปว่ะครึ่งชั่วโมงกูอ่ะ ปุ๊บปึ๊บ What the fuck ไม่ ถ้าผมมีเยอะๆนี่ผมว่าตายจริงๆตายตายแน่ๆปวดหลังเหลือเกินครับคนดูปวดหลังเหลือเกินน้ำเงินของพี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในกล่องข้อความว่าผมจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อืมมาแล้วโห โห นี่นะครับอิชิตัน X Free Fire กดรับทั้งหมดไปเลยนะครับคนดูแล้วก็กดอ่ากลับก่อนโอเคเดี๋ยวเปิดไอดีเปิดไอดีคนดูว่าผมได้ปะผมว่าผมได้ปะผมเก่ง พร้อมยังยี่สิบกว่ากล่อง โป้งโอ้ยตาล่า โป้งโอ้ยตาล่าอีกแล้วโป้งโอ้ยตาล่าอีกแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ครึ่งชั่วโมงกูเฮ้ยเฮ้ยครึ่งชั่วโมงกูเฮ้ยเฮ้ยผมก็ลงมานิดนึงครึ่งชั่วโมงกูเฮ้ยเฮ้ย เองหนึ่งกล่องโอ้โห เองหนึ่งกล่องโอ้ จะได้อะไรยากขนาดนั้นเฮ้ย หนึ่งกล่องโห ตอนนี้มาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับก็ดูนะ อือหือ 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 อือหือโอ้เอลิกยา โอ้ ยาเจ๊งนะครับคุณดูเอาง่ายคือเจ๊งนะครับเจ๊งจัดจัดเลยเจ๊งมากๆเลยนะครับคุณดูนะก็เฮ้ยผมมีได้ไงอ่ะตัวละครนี้ผมมีได้ไงอ่ะคนดูเอ้า มาร์คมาร์คคนดูมันมีได้ไงเนี่ยผมมีตัวละครนี้ได้ไงวะเฮ้ย โอ้เพิ่มประสิทธิภาพและฟื้นฟูด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ skill ฟื้นฟูด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการลดลงของ ของเลือดลม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม โอ้ ตัวนี้ความสามารถเยอะมากนะครับแล้วก็สวยงามด้วยทางด้าน
Keep climbing those stairs.
ของท่านะครับดูดิเย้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 ดูดิโคตรเท่อะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวตัวละครนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย